กาลครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์พระนามว่า พระสังศิลชัย ประสูติออกมาพร้อมกับกายหุ้มเปลือกหอยสัง ใครเห็นก็ประหลาดใจ พระราชบิดาเกรงว่าจะเป็นลางร้าย จึงให้นำไปปล่อยกลางป่า โชคดีที่นางยักษ์ใจดี ชื่อว่าแม่เฒ่าตายาย เก็บพระกุมารมาเลี้ยง พระสังเติบโตขึ้น มีรูปงามยิ่งนัก แต่ยังคงซ่อนกายในเปลือกหอย และใช้ชีวิตอย่างถ่อมตน เมื่อเติบใหญ่ พระสังศิลชัยออกเดินทางจนไปถึงเมืองที่มีการเลือกคู่ครองให้นางรจนา ธิดาของท้าวสามน พระราชาบัญญัติให้เหล่าชายหนุ่มเข้าแถว เลือกคู่ได้ตามลำดับ แต่ใครเลยจะคิดว่า นางรจนาจะเลือกชายหาปลาในคราบคนสวมเปลือกหอยสัง ทุกคนหัวเราะเยาะ แต่เมื่อถึงคราวสำคัญ พระสังก็แสดงปาฏิหาริย์ ถอดเปลือกหอยออก กลายเป็นเจ้าชายรูปงาม สง่างามกว่าผู้ใดในหล้า ทุกคนถึงกับตะลึงงัน และยอมรับในบุญบารมี นับแต่นั้นมา พระสังและนางรจนาก็ครองรักกันอย่างงดงาม เป็นนิทานที่สอนว่า อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะแท้จริงแล้ว คุณค่าของคนอยู่ที่ความดีและหัวใจ